ด่วนจริงจนต้องพูดกันทั้งประเทศ เพราะค่ำคืนนี้คือคืนที่แฟนบอลไทยจำนวนมาก น้ำตาแตก แบบไม่อายใครภาพที่หลายคนรอคอยมานานหลายเดือน ในที่สุดก็เกิดขึ้นจริงเมื่อ จู๊ด เบล นักเตะลูกครึ่งไทยที่เคยถูกตั้งคำถามถูกมองข้ามและแทบไม่มีพื้นที่ในสโมสรกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงได้สำเร็จอย่างสง่างามไม่ใช่แค่ได้ลงสนามแต่เป็นตัวจริงตั้งแต่เสียงนกหวีดแรกและยิ่งไปกว่านั้นทีมต้นสังกัดของเขายังคว้าชัยชนะเป็นครั้งแรกในรอบ9เกมแบบที่ทั้งสโมสรแฟนบอลและสื่อฝรั่งถึงกับต้องหันมามองใหม่ทั้งหมด นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอลหนึ่งนัดแต่มันคือเรื่องของความพยายามความอดทนและศักดิ์ศรีของนักเตะไทยบนเวทีต่างแดนอย่างแท้จริง ก่อนหน้านี้ชื่อของจู๊ด เบลถูกพูดถึงในโซเชียลแบบสองด้านด้านหนึ่งคือความหวังแต่อีกด้านคือคำสบประมาทหลายคนบอกว่าเขายังไม่พร้อมบางก็ว่าได้โอกาสเพราะสัญชาติหรือเล่นทีมชาติไทยแต่ไม่ดีพอสำหรับสโมสรยุโรปเสียงเหล่านั้นดังขึ้นเรื่อยๆในช่วงที่เขานั่งสำรองยาวเกมแล้วเกมเล่าบางนัดไม่ได้ลงเลยด้วยซ้ำจนแฟนบอลไทยหลายคนเริ่มใจเสียเริ่มกลัวว่าเส้นทางต่างแดนของเขาอาจจบลงแบบเงียบๆเหมือนนักเตะไทยอีกหลายคนในอดีต แต่ฟุตบอลไม่เคยโกหกคนที่พยายามและคืนนี้คือหลักฐานชัดเจนที่สุดจู๊ด เบลได้รับโอกาสเป็นตัวจริงหลังจากทีมแพ้และเสมอมา8นัดติดต่อกันความกดดันมหาศาลถาโถมใส่โค้ชใส่นักเตะและใส่ทั้งสโมสรเกมนี้จึงไม่ใช่เกมธรรมดามันคือเกมชี้ชะตาและการตัดสินใจส่งจู๊ด เบลลงเป็น11ตัวจริงกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ตั้งแต่นาทีแรกที่เขาอยู่ในสนามสิ่งแรกที่เห็นชัดคือความมั่นใจการจับบอลไม่ลังเลการเคลื่อนที่หาพื้นที่อย่างชาญฉลาดและการเล่นที่เข้าใจระบบทีมอย่างน่าทึ่งเขาไม่พยายามโชว์เกินตัวไม่ฝืนเล่นยากแต่เลือกทำสิ่งที่ถูกต้องทุกจังหวะจ่ายบอลง่ายวิ่งไม่มีหมดเล่กดดันคู่แข่งแบบไม่กลัวเสียฟาวล์จนแฟนบอลฝรั่งเริ่มส่งเสียงปรบมือให้ตั้งแต่ครึ่งแรกทั้งที่ก่อนหน้านี้ชื่อของเขาแทบไม่ถูกพูดถึงในสนามแห่งนี้เลย สิ่งที่ทำให้แฟนบอลไทยน้ำตาแตกไม่ใช่แค่ฟอร์มการเล่นที่ดีแต่คือภาพเล็กๆในสนามภาพที่จู๊ด เบลวิ่งกลับมาช่วยเกมรับจนถึงแดนตัวเองภาพที่เขาตะโกนกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมภาพที่เขาลุกขึ้นมาปรบมือให้เพื่อนหลังพลาดจังหวะง่ายๆสิ่งเหล่านี้คือหัวใจของนักเตะทีมชาติไทยที่หลายคนกลัวว่าจะหายไปเมื่อไปเล่นต่างแดนแต่คืนนี้มันชัดเจนยิ่งกว่าครั้งไหนๆว่าเขาไม่เคยลืมตัวตนของตัวเอง ครึ่งหลังคือช่วงเวลาที่ทั้งสนามเริ่มทึ่งอย่างแท้จริงจู๊ด เบลไม่ได้เป็นแค่ผู้เล่นตามระบบแต่กลายเป็นจุดเชื่อมเกมรุกที่สำคัญหลายจังหวะที่ทีมขึ้นเกมได้ล้วนเริ่มจากการตัดบอลหรือการจ่ายทะลุช่องของเขาสื่อท้องถิ่นเริ่มพูดถึงชื่อเขาบ่อยขึ้นเสียงผู้บรรยายเริ่มเอ่ยชื่อซ้ำๆจนแฟนบอลฝรั่งบางคนถึงกับหันมาถามกันว่าเขาเป็นใครมาจากไหนและคำตอบที่ได้ยินคือเขาเล่นให้ทีมชาติไทย และนั่นแหละคือจุดที่ทำให้เรื่องนี้พิเศษยิ่งกว่าเดิมเพราะหลังจบเกมนักข่าวฝรั่งหลายสำนักพูดตรงกันว่าฟอร์มแบบนี้ไม่ใช่ฟอร์มของนักเตะสำรองแต่คือฟอร์มของคนที่ได้ความมั่นใจจากการเล่นทีมชาติอย่างต่อเนื่องหลายคนยอมรับแบบไม่อ้อมค้อมว่าการที่จู๊ด เบลได้ลงเล่นทีมชาติไทยสม่ำเสมอทำให้เขาเติบโตทั้งด้านสภาพจิตใจความกล้าและการตัดสินใจในสนามจนสามารถยกระดับตัวเองกลับมายืนตัวจริงในสโมสรได้สำเร็จ ชัยชนะนัดนี้คือชัยชนะครั้งแรกในรอบ 9 เกมของสโมสรเสียงนกหวีดจบเกมดังขึ้นพร้อมกับเสียงเฮที่กึกก้องนักเตะหลายคนทรุดลงกับพื้นด้วยความโล่งใจและหนึ่งในภาพที่สะเทือนใจที่สุดคือภาพที่จู๊ด เบลยืนก้มหน้าน้ำตาคลอก่อนจะถูกเพื่อนร่วมทีมเข้ามากอดนั่นไม่ใช่น้ำตาแห่งความดีใจธรรมดาแต่มันคือหยดน้ำตาของคนที่ผ่านช่วงเวลายากลำบากมาอย่างยาวนานน้ำตาของคนที่ถูกตั้งคำถามซ้ำแล้วซ้ำเล่าและน้ำตาของคนที่พิสูจน์ตัวเองได้ในวันที่กดดันที่สุด หลังเกมโค้ชของทีมให้สัมภาษณ์แบบตรงไปตรงมาว่าการเลือกจู๊ด เบลเป็นตัวจริงคือการตัดสินใจที่มาจากฟอร์มในการซ้อมและทัศนคติที่ไม่ยอมแพ้พร้อมยอมรับว่าบางทีเรามองเขาช้าไปประโยคนี้กลายเป็นประโยคที่แฟนบอลไทยแชร์กันทั่วโซเชียลเพราะมันคือการยอมรับจากคนที่เคยมองข้ามเขาและเป็นการตอกย้ำว่าความพยายามไม่เคยทรยศใคร สื่อฝรั่งหลายสำนักเริ่มขุดประวัติของจู๊ด เบลมากขึ้นพูดถึงเส้นทางชีวิตการเลือกเล่นให้ทีมชาติไทยการฝึกซ้อมที่หนักกว่าคนอื่นและความกดดันที่ต้องแบกรับจากสองวัฒนธรรมฟุตบอลหลายบทความเขียนตรงกันว่าเขาเป็นตัวอย่างของนักเตะที่โตจากทีมชาติและนำประสบการณ์นั้นกลับมาช่วยสโมสรได้อย่างแท้จริงซึ่งเป็นมุมมองที่แฟนบอลไทยแทบไม่เคยได้ยินจากสื่อยุโรปมาก่อน เรื่องนี้ยังส่งแรงสะเทือนไปถึงแฟนบอลไทยทั้งประเทศ เพราะมันคือคำตอบของคำถามที่ถกเถียงกันมานานว่าการส่งนักเตะลูกครึ่งไปเล่นทีมชาติไทยจะช่วยหรือถ่วงพัฒนาการของพวกเขาและคืนนี้คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดว่าหากนักเตะมีหัวใจมีโอกาสลงเล่นและมีความเชื่อมั่นทีมชาติสามารถเป็นเวทีที่หล่อหลอมพวกเขาให้แข็งแกร่งขึ้นได้จริง สำหรับแฟนบอลไทยนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของจู๊ด เบลคนเดียวแต่มันคือความหวังใหม่ของฟุตบอลไทยว่าเราสามารถสร้างนักเตะที่ไปยืนหยัดในต่างแดนได้จริงไม่ใช่แค่ไปนั่งสำรองหรือไปเป็นสีสันแต่ไปเป็นตัวจริงที่มีผลต่อชัยชนะของทีมได้และที่สำคัญคือไปในฐานะนักเตะทีมชาติไทยอย่างภาคภูมิ ค่ำคืนนี้อาจเป็นแค่หนึ่งเกมในฤดูกาลอันยาวนานแต่สำหรับจู๊ด เบลมันคือจุดเปลี่ยนชีวิตสำหรับสโมสรมันคือการปลดล็อกชัยชนะที่รอคอยมานานและสำหรับแฟนบอลไทยมันคือค่ำคืนแห่งน้ำตาแห่งความสุขน้ำตาที่ไหลออกมาเพราะได้เห็นคนของเราไม่ยอมแพ้และยืนหยัดได้ในวันที่ทั้งโลกจับตามองและจากนี้ไปไม่ว่าเส้นทางจะยากแค่ไหนชื่อของจู๊ด เบลจะไม่ใช่แค่ชื่อของนักเตะสำรองอีกต่อไปแต่คือชื่อของนักเตะทีมชาติไทยที่สโมสรและสื่อฝรั่งต้องจดจำอย่างแท้จริง